ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม พอดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำมานี่ มื้อนี้มาแบบ เร่งด่วนเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีเห็นไหมครับ สวัสดีทุกคน เห็นไหมน้อ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆครับ วันนี้ผมจะพา ไปใส่เบ็ดครับกับ นายพรานเมา นายพรานเมาใส่ไปทาละเรา ตอนนี้ก็ถึงเวลายามแล้วครับ ป่ะเดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่งว่า คำเมามันสิได้บ่แล้วก็ มันสิได้หลายปานใดหรือสิบ่ได้เลย ได้เห็นบ่ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ ก่อนที่ไปชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมโคเท่ครับผม โอเคครับพี่ๆป่ะไปกันเลย เห็นแต่ไฟมาบๆ <coughs> วราวุธ เป็นยังไง นี่นะครับวราวุธนายพรานเมา มันบ่ โอ้ เวิร์นวะ เป็นยังไงครับ
อะไรเดียกครับปลาไม่เดียก
อะไรแดกอะไรกิน
สันเล็ก
ไหนไหนดูก่อนอู้ไหนเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอู้เดี๋ยวปลาขาวเหรอ ปลาขาวสองตัวเนาะ ต้องใส่ไฟน้ำข้าวเมานะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันสาดส่องสายตา ตอนนี้มันกำลังเสียบเงียอยู่ นี่เอามันแงงหน่อยแงงหน่อย ปลาขาวสองตัวแล้วไป เขาถือถุงกระเที่ยวกับซอยซอยข้าวเมานะครับ เดินตามตูดข้าวเมา มันใส่เบ็ดมันมันเด้ท่านผู้ชมข้าวเมานี่ มันธรรมดาเด้ วัดเมื่อก่อนใส่จนได้ไข่บ่นี่ครับ หากินมันมอนี่
เนี่ยหมดเลย
ขี้เดียน ใส่เงี้ยขี้เดียนนะครับพี่พี่ ดู วิธีการเสียบเงี้ยเอาขึ้นเปลี่ยนเงี้ยเตี่ย
มันบ่ดินเนาะ
ยามจะรอบเนี่ย จะรอบเราครับหมอ
รอบเดียว
นี่รอบรอบสองบ่
รอบเดียวนี่แหละ
เตี่ย ดูครับ นี่ไอ
ยี่สิบ
ใส่ไปได้หลัง
ยี่สิบหลังมั้ง หึมนกว่า
มีนกอยู่บ่ เฮ้ยนกคุณเฮียนอีกคุณ
ฮะ ไม่เอียงอ่ะ
เออ มึงถือมึงใส่ถืออยู่หมดเลยนั่น
นี่นี่มันถ่ายกินพุ่นน่ะเห็นบ่
ใส่
นี่เรือป่า
ปลานอนเฝ้าเบ็ดเตี่ย
เออ
เอ้าคือบ่กินเงียบ่เนี่ย
เนี่ยมือตัว สองตัว นี่แน่นี่อีกก็ของเราเหมือนกันเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ของเราเหรอ
ใช่
เฮ้ยเขาไม่จับเหรอ
อ่ะ
ยามลักยามใส่เดีย
เออตอนกลางคืนเขาไม่จับกันหรอก
โอ้ เขาไม่เห็นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ของหมอรักยามใส่คนนี้บอกเขา น้ำอะไรมันลงอยู่บ่หมอ นี่บ่ไปทางนี้บ่
บอตรงเลย
ทางไหนบ่เนี่ย
ข้างออกกันแล้ว
ไอ้ครับเบิ่งเขาหมอเสียบเงี้ยกันพี่พี่ นี่ครับถึงหน้าฤดูการใส่เบ็ดแล้วช่วงนี้เขากำลัง กำลังงามกำลังเขียว ตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ด เขาไม่ปลามันเขาว่า
ฟังด้วย
ตอนนี้ก็ได้สองแต้มแล้วพี่พี่เอ้ย เรามาลุ้นกันว่ามันจะได้เยอะไหม วัดเมื่อก่อนใส่ไปได้ขายได้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหลายแล้วทั้งไว้แจกบูน
เจ้า แต่ว่าขันไต่กบมันสูบผมไปเลย
บอกด้วย
เด็กเด็กร่องไงตีเขาบอก
เออ
โอ้เขามาไม่กวนครับเพราะว่าเขาหากินมัน ผมไต่ไต่กบแต่นี่ไต่ไปไต่กับมันละมันนั่นจังหูสูตรไต่
คือสิ่งนี้ยอมรับซื่อ
ไป คุยกันต่อตอนนี้ผมอยู่บนสลิง ขับตามทางส่องเขาเมาดู ถ้างั้นเราก็ไปรอมันข้างหน้านะครับพี่พี่เดี๋ยวไปทานอยู่ข้างหน้าไปละ เห็นแต่ไฟผมมาแจ้งด้วยพี่พี่เนี่ยไฟ บริชาร์จนะครับพอดีว่า มันนี้ออกมาแบบ กระทันหัน เดี๋ยวเขาย่างกลับไปหามันไปยามน้ำมัน ออกมาแบบบริเตรียมของมานะครับพี่ต้องขออภัยในการที่บอ แจ้งบ่ฮุงบ่ใด แต่ก็ เบิ่งคลิปแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เอี่ยมมือไปกดข้าวเดียวครับผมกดให้ผมเนี่ยครับ ไม่ถึงวิไม่ถึงวินาทีนะพี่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 กดแล้วก็ แป๊บเดียวครับผมก็จะ ขอบคุณพี่พี่มาก <laughs> ประมาณนี้ครับ เอาไปไปต่อไปต่อ ตอนนี้ฝนกำลังลิ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครับ เดี๋ยวยามเบียดกับข้าวหมอสิกะ
ทำไมไม่กินเบ็ด
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กิน เอาแต้มมาโชว์ท่านผู้ชมในนี่เฮ้ยยังคู่ขากเมา
อบ
เดี๋ยว
รู้กัน
อะไรอ่ะ กบหรือปลา
ที่ไหนวะ
เจอตัวไหม
ไม่ชัวร์ไม่เจอ ปลาไปไหนหมด ใส่มาทำไม
อะไร
ใส่มาทำไม
ไม่เห็นหรอก
นี่คือโลอยู่คือเก่าเลย มีปลา
โอ้ป่ามีแต่บ่กินเบ็ด
เอ้า คือนอนเผากัน
<laughs>
คนตื่นแล้ว
บ่บ่มันอิ่มแล้วติเมา
นอนด้วยเรื่อยๆเลย ปลาไม่แดก มันจะกินอยู่ ฝนตกต้องแห้งมัน ฝนตกลงมาออกมากินน้ำฟังแล้วปลา ก็ มึงดูกูใส่ว่าอะไรมันกินกัน
มึง ไปใส่สระนากูไหมเมา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เขินๆก็มีปลา
ถอนบ่ถอนถอนไปใส่สระนากูปะ จักสิบหลัง
เสียงเสียงนาไม่อยู่
ฮะ
อยู่อยู่บ้านเสียงนา
อะไรที่นาอยู่บ้าน
เด็ด
มีอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวเอาไปใส่นากู ตรงสระรับรองว่าเพียบ ได้เลยเลยนี่ พี่ๆค่อยติดตามชมครับเดี๋ยวผมพาข้าหมอไปใส่อยุสาผม รับรองว่าเอ้ยอลังการงานสั่ง เอาไปสิบหลังเอาพ่อแต่ว่าใส่สองหลังก็ถือแล้วล่ะ ปลาเยอะ
ปลาเยอะหรือว่าเยอะปลา
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าครับพี่ๆ ไปเจอกันอยู่ที่ ตอนนี้ยังไม่ทันหอดหน้านะครับ ให้ข้าเมาคนเงียอยู่ข้าเมาว่าเงียเหมือนกันว่า ต้องเอา ไส้เดือนไปเพิ่มอีกเพราะว่าไส้เดือนไม่พอนะครับพุทธฟาดเอาอย่างไรครับข้าเมา ดูครับคนจีเดือนนี้มือขึ้น
กดกลางคืนก็ใส่กลางคืนแล้วก็กินแก้มไปด้วย
แก้มยังไงวะ
ก็กินดิบ
กินดิบกินขี้เดียน
ใช่แล้ว
ปะโถ เขาเมาขี้เดียดแท้ มือขี้กันกลมัน
ก็แบบว่า
บอกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยทำยังไง
ใส่ไปแล้วก็ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่ปากตัวเองด้วย
ใส่พร้อมกินพร้อม
ใช่
ห่วย ถ้าเบิ่งมันเฮ็ดอีหลีบ่
ถ้าไม่กินปลาไม่กินด้วย
อ๋อสูตรโอ้มันเป็นสูตรเตี่ย
ใช่แล้ว
เป็นเคล็ดลับ กินขี้เดียนน้ำ <laughs> เขาบอกก็โหดเดี๋ยววะ นี่ตัวไงบอกเตี่ย พี่สินเคยเฮ็ดเบ็ดกบแล้ว กบมันออกยังมีที่หมอ
ส่วนทางกันไปทางไหนล่ะ
ตัวไงเก่าเตี่ย ให้ตัวไงกินดีกัน เอา โอ้คุยเอ้ย
อึ่งที่อะไรมาร้อง
ขอไปนะครับพูดไม่เพอ คลิปผมไม่มีสาระนะครับเป็นคลิปบ้านๆ ถ่าย แบบบ้านๆ บ่ต้องบ่บ่สาระครับ ถ่ายแบบใช้ชีวิตที่แบบอยู่บ้านอยู่จั่งใดอยากถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งซื่อๆนะครับ ไม่ต้องเอาสาระจากผมนะครับ
สาระ
บ้านๆแบบง่ายๆใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ดฮอดยามหาเห็ดก็ถ่ายหาเห็ด ไปซะนั่นนะครับพี่ๆ มันจั่งคลาสสิกดี ท่านผู้ชมที่ นั่นน่ะได้แล้วตัวหนึ่ง จังคิดฮอดบ้านเบิ่งผมแล้ว นี่ครับ ฮอดหญ้าใส่เบ็ดเท่ากับใส่เบ็ดหน้าเกี่ยวข้าวเราถ่ายตอนเกี่ยวข้าวเนาะเนาะวราวุธเนาะวราวุธนี่เป็น เป็นนายพรานที่หาหมานมากครับดูหาขุดขี้เรียนข้าวเดียวนะครับ ได้เยอะมาก ไปคนเราเจอทุ่งนาครับ อ่ามาถึงนาแล้วนะครับ นี่ใส่ในสาเลยวันนี้เขาเมาจัดไป เริ่มเลยเฮาไป เหงา ถ้าเบิ่งเอาเบ็ดมาสิบลัง
ดึงได้
อะไร
นก
เอาเบ็ดมาสิบลังครับจะโดนไหม สไลด์ ปลา เลี้ยงปลานี่นี่ก็ช่าง ปลาปล่อย หลายอยู่เด้ครับพุ่นแต่ว่าเอาแหลงนี่เรียบร้อยเลยเอาขึ้นบ่ได้ดอก มีแต่ไม้ทั้งล่างคนเอาไม้ไว้ เดี๋ยวให้วราวุธใส่เบิ่งแล้วเราจัง มาชมพร้อมกันว่า จะมีปลาบ่ แต่ผมว่าบ่พลาดแล้วพี่ๆเอ้ยมันหลายคัก ไปชมเลยครับตอนเขาเมาใส่ หลังที่อะไรแล้วนี่ หลังที่หนึ่งใช่ไหม อ้าวหย่อนเบ็ดไปแล้วหนึ่งหลัง ลุ้นซอยกันเฮาพี่ๆเบิ่งไปเรื่อยๆ ไปตามตามหลังกันไป
ใส่ตรงนี้
มีคนมาใส่เถียเลยนี่ แต่ว่าใส่เหรียญย่ำกลางเวียนนี่สิเหรียญนี่ด้วยปลากินมาดีเลยหมอ
ก็ปลาเลี้ยง สามครั้ง สามครั้ง
ปลาไหลหลายเด้นี่ วราวุธ ปลาไหลกับหลายขี้ตมทั้งล่างมา
หมดจุ่มมาเลย เข้าเบ็ดยังโอ้สั่นชิบหายเลยวะ
หลังที่สามผ่านไป เดี๋ยวเปิดไฟเบิ่งเขาอยู่หน้าเป็นไงแล้ว นี่ เขียวปึด นี่นะครับ เขียว
เอาใหม่ไปเลย
ต้นไม้ลาย ไป เดินหน้าไป
กระโดด
ใช่
นี่เดี๋ยวมันบิน นี่เดี๋ยวกำลังยิงกัน
ฟ้องเดีย
นี่เดี๋ยวบุบบับอยู่
โอ้นั่นเดียอีดีว่ะ เจอฝูงปลาลูกคอกเฮ้ยอะไรดำๆ เหมือนกูมานะมั้ง กูมานอนเล่นอยู่ที่หน้านี่ไหม ดึกๆไม่ดังตอมมันแง่งๆเนาะ จนกูสงสัยห่วยมันเป็นปลาเป็นหยังวะ กูคิดในใจถ้าอันนี้เอาอีกเบิ้งมันดังบัวขึ้นอีกเนาะอู้ ตัวเป็นไงเนาะ นี่ เป็นต้นไม้ครับอ้อม ชิงหัวเตรียมเลยต้นไม้ เดี๋ยวพอดีอีกสิบปีข้างหน้า ขายต้นละหมื่น ใหญ่พอดี เดี๋ยวมีเงินที่ซื้อต้นอันยางนาปลูกอยู่ที่ต้นนี้นี่นี่เนาะ
ไงไปเหรอ
เออ ลงทุนไว้จัก ร้อยต้นนี่ ปลูกทิ้งไว้นี่เว้ย นี่คือมันคือต้นนี้พอดีเลยนี่ ข้าวเดียวเลยนี่ ปลูกทิ้งไว้บ่ได้ แรกๆก็สิได้รักษามันอยู่หรอกมาหดน้ำหดหยังตอนปลูกใหม่ พอมันติดแล้วบัดนี้ทิ้งไว้ข้าวเดียวตัวลืม ผ่านไป บ่ได้สนใจผ่านไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบัดนี้ นั่นล่ะ มันจะเป็นตังค์ให้เรา ในอนาคตข้างหน้า ซ้ำฝากธนาคารล่ะ ดอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะหาตังค์อยู่ หาตังค์มาลงทุน ทำปลูกยางนา ให้เขาเหมามาซอยปลูก ต้นจักบาทบ่นี่ เงินนี่ซื้อมาไว้อยู่ดอก หาแล้ว ยังไง
ภาพบรรยากาศที่ง่าย
ฮะ
พวกเรากินแมว
ไปได้จอดจังไหน จอดเนี่ย
บ่
ผู้ใดจอดอยู่นี่
ขาแมวไปเออขากระต่าย
ผู้ใด
ตรงปวนว่ะ
เอามาขายเนี่ย
จะโดนแล้ว
อุ้ยคือกลับมา
ไม่ถึงไม่เห็นว่าผ้าไว้กินแมวว่ะ
เออ
ช่วงนี้ตีนจุ่มเนาะ
เมื่อเดี๋ยวดิ
แล้ว
อ้าว คอยติดตามชมตอนพวกเรามายามนะครับ ตอนพวกเขามายามเบ็ดเออ ไปพี่เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนยามด้วยครับเด้อว่ามันสิหมานบ่ ถ้ารุ่นกันว่าสิได้จักแต้มสานี่ซีบหลังนี่โอเคครับ กลับบ้านครับบัดนี้ สรุปไปได้หนึ่งแต้มนี่ขับซาเล้งแม่มา พี่ครับ กะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสรุปก็ได้แค่ หนึ่งแต้ม เบ็ดสิบลังที่ใส่อยู่สระ <coughs> ฝนก็ลิ่นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งนะ ผมก็จะได้กลับไปนอนพักผ่อนนะครับแล้วก็ลงคลิปให้พี่ๆได้เบิ่ง ไว้โอกาสหน้าครับพี่ๆคันผมได้ไป ออกล่าทางใดอีกผมก็จะอัพ คลิปลงให้พี่ๆได้เบิ่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จังไดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบอมโคเทเดินป่าท้าผี จะอัพ คลิปลงเรื่อยๆครับพี่ๆตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็ จบคลิปไปด้วยคลิปนี้นะครับบ๊ายบายกลับบ้านก่อนเด้อ